มีราชภัฏสงขลา มีมอ แล้วก็มีในส่วนของมหาดใหญ่ค่ะ มีอาทิวัดนะคะประจำปี 2568 ซึ่งก็อย่างที่ท่านรองผู้ว่าราชการเราได้แต่งตั้งนะคะคณะทำงานออกมาในเรื่องของการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์OTOPเด่นนะคะก็เศรษฐกิจรองประธานคณะทำงานนะคะทำหน้าที่ประธานในเรื่องของการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์OTOPเด่นของจังหวัด มีทักษิณมีมทรมีราชภัฏสงขลา มีมอ แล้วก็มีในส่วนของ3ผลิตภัณฑ์ 4 ดาว 95 ผลิตภัณฑ์ แล้วก็ 5 ดาวเนี่ย 43 ผลิตภัณฑ์ค่ะ ก็ขออนุญาตนำเรียนที่ประชุมเพื่อโปรดทราบค่ะ ผลิตภัณฑ์นะคะเข้ารับการคัดสรรผลิตภัณฑ์เด่น จังหวัดสงขลาประจำปี 2568 นะคะ ก็มีจำนวนกลุ่ม แล้วก็จำนวนการรายไหนจากอำเภอไหนบ้าง ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าจะมีครอบคลุม
มัน คนออกแบบนี่เก่งมากเลย อย่างหลักเกณฑ์มีภูมิปัญญา30ผลิตมีซอยย่อยอีกว่าในภูมิปัญญาเนี่ย ภูมิปัญญา10มาจากที่อื่นที่ไม่ได้พัฒนาเพิ่ม3ความพัฒนาเพิ่ม10ถ้ามาจาก
มีรายละเอียดในเรื่องของเกณฑ์การให้คะแนน ในเรื่องของคุณสมบัตินะคะที่เรารับสมัครมานะคะ ก็จะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์OTOPที่ลงทะเบียนกับกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ
ดูตามกรอบเนี่ย มันน่าจะไม่ต่างกัน เพราะ มันชัดอยู่แล้วว่าเรื่องอะไรเรื่องอะไรนี่ ของกรรมการแต่ละท่านเนี่ยกรอบ ในผลึกข้างในของบุคคลไม่เหมือนกัน มา3คนเราก็ให้ เราคัดเหลือ1หรือต่อไปกลุ่มอื่นเข้ามาอีก
ใช่ ใช่
แล้ว เราเรียก
การเนี่ยเขาน่าสนใจมากๆแล้วก็อาจจะเป็นดาวเด่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยเราอาจจะต้องเพ่งเล็งเป็นกรณีพิเศษเพราะว่ามันท่านรองบอกว่าบางตัวเมื่อหลุดจากเราสมมุติเขาไปประกวดระดับนานาชาติขึ้นมา
มีพัฒนาการจังหวัดสงขลาเป็นคณะทำงานและเลขานุการค่ะ แล้วก็มีตัวดิฉันนะคะผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนเป็นคณะทำงานขออนุญาตนำเรียนที่ประชุมเพื่อโปรดทราบค่ะ
ต่อไป
ระเบียบวาระที่ 3.2 บทบาทหน้าที่นะคะ ก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์OTOPเด่นของจังหวัด 5 ประเภทด้วยกิจกรรมดังกล่าวมาดำเนินการอีกครั้งหนึ่งนะคะ วัตถุประสงค์หลักๆก็เพื่อที่จะคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์OTOPเด่นจังหวัดนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของ
ก็ทุกท่านนะคะ เสานิสีนุ่นค่ะ จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปกาแฟอำเภอสะบ้าจะขมค่ะ
ด้วย
แต่เมื่ออมแล้วกลืนแล้วก็จะมีรสชาติหวานที่ติดคอค่ะ ด้วยสะบ้าย้อยเป็น
400 ลิตร ก็เหลือประมาณ100ขวดสุดท้ายครับจะหมดแล้ว